กับเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวกิตติธัญญาวาจาดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่3พรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอนำเรียนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนต่อท่านประธานก่อนอื่นดิฉันขอขอบคุณแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่1ที่ได้นำงบประมาณติดตั้งไฟส่องสว่างและงบประมาณการก่อสร้างเกาะกลางถนนบนถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข226เส้นทางวารินชำราบศรีสะเกษนะคะขอบคุณแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่2ที่นำงบประมาณปรับปรุง บริเวณสี่แยกลือคำหารถนนวารินชำราบเดชอุดมจนแล้วเสร็จค่ะ ท่านประธานคะ เรื่องที่ประชาชนต้องการขอความช่วยเหลือก็คือเรื่องไฟส่องสว่างบริเวณถนน231ถนน วงแหวนรอบที่1ของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่ง มีความต้องการ ไฟฟ้าส่องสว่างอย่างยิ่งนะคะโดยเฉพาะบ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลแสนสุข แยกบ้านแต้บ้านแคตำบลคำขวางแยกบ้านนนยางตำบลบุ่งไหม และขอขยายเส้นทางจราจรในถนน231นี้จาก2เส้นทางจราจรเป็น4ช่องทางจราจรด้วยค่ะเรื่องที่2นายกธนวัฒน์ไพศาลเจริญโชตินายกอบต.นนพึ่งนายสมชายประถาวรกำนันตำบลนนพึ่งนายสุรชัยเงินมั่นผู้ใหญ่บ้านบ้านทุ่งเกษมหมู่5ตำบลโนนพึ่งได้นำความเดือดร้อนของประชาชนมาด้วยเรื่องขอระบบอำนวยความปลอดภัยเพิ่มเลนจราจรรอเร่งความเร็วเพิ่มไหล่ทางขอป้ายเตือนไฟกระพริบเพื่อลดอุบัติเหตุและความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินใน ถนน วารินศรีสะเกษนะคะ ดิฉันขอฝากเรื่องนี้ผ่านไปยังท่านประธานถึงกระทรวงคมนาคมด้วยค่ะกราบขอบคุณค่ะ
ครับ